ถามตอบเข้าไทย 24 พฤษภาคม 65 Thailand Pass ขอเฉพาะคนต่างชาติ คนไทยไม่ต้องขอ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ ช่วงนี้เอาก็มีอีกหัวข้อหนึ่งก็คือถามตอบเรื่องวีซ่า จริงๆแล้วตอนแรกตั้งใจจะเฉพาะคนไทยไปต่างประเทศ แต่ว่า ก็มีคนมาถามเรื่องวีซ่าต่างชาติเข้าไทยอยู่ในนั้นบ้างเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าหัวข้อถามตอบเข้าไทยเนี่ย ถ้าอีกหน่อย ซึ่งตอนนี้ยังนะครับแต่ว่าหมายถึงถ้าอีกหน่อยเขาเลิกไปหมดทุกอย่างแล้ว หรือคนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันแล้ว ก็อาจจะยุบไปรวมกับอันนั้น คือหมายถึงว่าถ้ามีคำถามเรื่องวีซ่าเข้าไทย จะถามในนี้หรือจะไปถามในนั้นก็ได้ ก็คือถ้าอันนี้ก็คือถ้ามาตรการหมดไม่มีมาตรการอะไรก็อันนี้ก็เหมือนกับก็ต้องจบตามไปด้วย ก่อนอื่นก็เริ่มจากการทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เข้าไทยเนี่ย Thailand Pass คนไทยคือพาสปอร์ตไทยเนี่ยไม่ต้องขอแล้ว หมายถึงว่าตั้งแต่ 1 มิถุนายนนะครับ <laughs> ณ ปัจจุบันยังใช้อยู่แต่ว่า 1 มิถุนายน คือถึงไทยตั้งแต่ 1 มิถุนายน พาสปอร์ตไทยไม่ต้องขอ Thailand Pass แล้ว แต่ยังขออยู่เฉพาะชาวต่างชาติและพาสปอร์ตต่างชาติ แต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าไม่ต้องขอ Thailand Pass แล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือก็จะแบ่งเป็นกลุ่มว่า อันนี้เหมือนกันทั้งคู่เลย คือมันแค่ว่ามีอยู่ 2 แบบคือแบบไอ้ส่วนของ Thailand Pass เนี่ยคนไทยไม่ต้องขอ คือพาสปอร์ตไทยไม่ต้องขอ แต่พาสปอร์ตต่างชาติต้องขอ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของวัคซีนหรือไม่ได้ฉีดวัคซีน อันนี้ก็คือเหมือนกันทั้งคู่ ก็คือถ้าเราฉีดวัคซีนแล้ว เราก็โชว์ใบฉีดวัคซีนก็คือจบ ไม่ต้องตรวจก่อนบิน ไม่ต้องตรวจหลังเข้า คือถึง สนามบินแล้วก็คือ ก็อาจจะมีตรวจเอกสารเล็กน้อย ถ้าเอกสารโอเค มีใบฉีดวัคซีนหรืออะไรก็คือจบผ่านไปตม.ไปรับกระเป๋า ไปอะไร แต่ว่าถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็คือจะต้องเลือกว่าจะตรวจก่อนบิน หรือจะตรวจหลังเข้า ถ้าตรวจก่อนบินก็คือ ได้ทั้ง PCR คือ RT-PCR หรือว่าเป็นแบบ Professional ATK ก็คือเป็นตรวจด้วย lab นะครับ Antigen Test ด้วย lab ก็คือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก หรือจะเลือกมาตรวจหลังจากที่ลงเครื่องก็ได้ ก็คือตอนเช็คเอกสาร เขาก็จะถามหาใบฉีดวัคซีนไม่มี เพราะไม่ได้ฉีด แล้วมีใบตรวจโควิดไหม ไม่มี ไม่ได้ตรวจ งั้นก็ตรวจที่สนามบิน นะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาตรการเขาก็เหมือนกับที่เราเคยได้ยินกิตติศัพท์กันมา ไม่รู้รอบนี้จะยังไง ฉะนั้นก็เลยถ้าเป็นไปได้ก็คนไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจก่อนบินดีกว่า แต่ทีนี้ เท่าที่อ๊อฟเข้าใจนะครับว่าไม่ต้องมาส่งผลใน Thailand Pass แล้วมั้ง คือรอบนี้ยังเงียบอยู่ คือหน้าเว็บยังไม่ได้อัปเดตว่าจะต้องทำอะไรหรือเปล่า แต่เดาว่าไม่น่าจะต้องส่ง นะ เพราะว่ายังมาตรวจหลังเข้าได้เลย แล้วจะให้ส่งก่อนบินทำไม ก็คือส่วนของ Thailand Pass พาสปอร์ตไทยไม่ต้องขอ พาสปอร์ตต่างชาติต้องขอ อ้อแต่เขาบอกว่าได้เร็วขึ้น แต่ว่า ส่วนของการตรวจ การฉีดวัคซีนการตรวจก็คือถ้ามีใบฉีดวัคซีนแล้วก็คือจบทั้งคนไทยและต่างชาติไม่ต้องตรวจก่อนบินไม่ต้องตรวจหลังเข้าแต่ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็เลือกเอาจะตรวจก่อนบินหรือตรวจหลังเข้าไทย ก็ทวนจากรูปนี้นิดนึงนะครับภาษาอังกฤษฉะนั้นมาจาก PR Thai Government ก็เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ชาวต่างชาติดูได้ก็คือเฉพาะชาวต่างชาติกับพาสปอร์ตต่างชาตินะครับก็ยังต้องลงทะเบียน Thailand Pass อยู่แต่เขาบอกว่าเป็น Auto Approve แล้วก็คือไม่ต้องรออนุมัติใดๆฉะนั้นลงปุ๊บได้ QR code ปั๊บเลยเป็นการลงทะเบียนธรรมดาเท่านั้นเองซึ่งก็คือต้องมีอะไรบ้างในการลงทะเบียนลงที่เว็บไซต์นี้ tp.consular.go.th ฉะนั้น สิ่งที่ต้องการก็คือเนี่ย ใบก็แล้วแต่เราฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนถ้าฉีดวัคซีนก็คือใบรับรองการฉีดวัคซีน หรือยังจะมาโควิด -19 test result อยู่อีก ก็เลยไม่แน่ใจเพราะว่าตอนเดือนพฤษภาเนี่ยเราต้องคนไม่ฉีดวัคซีนต้องไปตรวจก่อนแล้วค่อยมาส่งผลใน Thailand Pass หรือว่าจะยังเหมือนเดิมซึ่งตรงนี้เราต้องรอพิสูจน์แต่หน้าเว็บ Thailand Pass เนี่ยยังไม่ยอมขึ้นอะไรว่าจะมีการเปลี่ยนหรือไม่ ฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนอะไรเลยก็แสดงว่าถ้าเราเลือกตรวจก่อนบินเรายังต้องมาส่งผลใน Thailand Pass แล้วก็ ตอนนี้คงไม่ต้องลุ้น QR code แล้วเนาะเขาบอกว่าได้ทันทีนี่ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนั้นเขาควรต้องปรับระบบแล้วแหละ จะต้องมีการแจ้งวันปรับระบบสิเพราะของเดิมต้องรออนุมัติตอนนี้ไม่ต้องอนุมัติ ครับก็คือก็เราดูกันต่อไป หรือว่าถ้าเกิดใครลองลงแล้วในช่วงนี้แล้วมันได้ QR code ทันทีโดยที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ประกาศอะไรเลยก็ลองแจ้งกันได้ แล้วก็ชาวต่างชาติ ก็คือพาสปอร์ตต่างชาติก็ยังต้องซื้อประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 US ดอลลาร์ ก็ใช้ประกันของต่างประเทศได้แต่ต้องมีระบุวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 US ดอลลาร์แล้วก็พาสปอร์ตนะครับ ส่วนของ พาสปอร์ตต่างชาติเนี่ยก็คือ เราก็ต้องดูว่า มาจากประเทศที่เข้าไทยด้วยฟรีวีซ่าได้หรือเปล่า ก็ส่วนใหญ่ก็จะยุโรปนะในเขตเชงเก้นทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ไม่ใช่ยุโรปทั้งทวีปแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตเชงเก้นแล้วก็ประเทศข้างเคียงประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ แล้วก็ประเทศในเอเชียตะวันออก อย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลี ประมาณนี้มั้งแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณ70กว่าประเทศนะครับนอกนั้นก็คือต้องขอวีซ่าเข้ามา แล้วก็ถ้ามาได้สิทธิ์อเมริกาแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ได้ฟรีวีซ่า แล้วก็ถ้าเข้าไทยแบบฟรีวีซ่าก็สามารถต่ออายุได้อีก1ครั้งคือได้อีก30วันที่ตม.ใกล้บ้านคือไปจ่ายเงิน 1,900 กว่าบาท เรามาเริ่มตอบคำถามกันเลยนะครับ ขออวยนิดนึงแล้วกันไม่ได้อวยมานานแล้วประทับใจมากกับคุณอ๊อฟที่หาคำตอบมาให้ทุกคำถามและให้คำตอบเคลียร์ได้ความรู้เพิ่มได้ความสบายใจจะติดตามคุณอ๊อฟตลอดค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาก็ไม่คงที่นะเนื้อหาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าใครมีความเดือดร้อนอะไรช่วงนั้น ถ้าไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องวีซ่าแล้วก็ข่าวอะไรของอ๊อฟไปเรื่อยนะครับ อ๋อแล้วก็มีรีวิวที่พวกเราไปเที่ยวด้วยทั้ง GoNoGuide Go แล้วก็ GoNoGuide Eat ก็คือกินบ้าบอ ประเทศต่างๆ อ๋อแล้วก็ปัญหาที่ยังค้างคากันอยู่นะครับ ก็คือที่มีคนถามครั้งที่แล้วไว้ ก็คือ เขาบอกว่าพาสปอร์ตต่างชาติยังต้องขอ Thailand Pass อยู่ใช่ไหมชื่อมันก็คล้ายๆกันนะ <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งเนี่ย Thailand Pass เนี่ย แล้วทีนี้คือใครที่มีลูกครึ่งคือลูกกับชาวต่างชาตินะครับ โดยที่แม่มีพาสปอร์ตไทยแต่หรือ คืออาจจะมาด้วยกันกับแค่แม่อย่างเดียวพ่อไม่ได้มาหรืออะไรเงี้ย แล้วทีนี้ลูกเป็นพาสปอร์ตต่างชาติอ้าวของเดิมเคยลงพ่วงกับผู้ปกครองได้แล้วตอนนี้คือถ้าเขายุบไอ้ตรงณวันนี้ยังไม่ได้ยุบนะเพราะยังไม่ถึงวันที่1มิถุนาแต่ว่า ถ้าเขายุบไอ้ส่วนของการลงทะเบียนของคนไทยไปเพราะคนไทยพาสปอร์ตไทยไม่ต้องลงแล้วนี่ แล้วจะทำยังไงเพราะว่าของเดิมคือลงพ่วงกับผู้ปกครองได้มีลูก5คนก็ลงพ่วงไปกับแม่หรือพ่อคนใดคนหนึ่งทั้ง5คนได้เลยแต่ตอนนี้แม่ที่พาสปอร์ตไทยลงไม่ได้แล้วฉะนั้นก็ต้องลงให้ลูกทีละคนนะครับ แล้วทีนี้สงสัยอยู่2เรื่องซึ่งได้ถามสถานทูตมาแล้วก็คือ เรื่องของสิทธิ์สำหรับคนที่เขาของเดิมเขาเคยยกเว้นให้เด็กไง0 ถึง 17 ปี ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ผู้ปกครองฉีดวัคซีนแล้ว เด็กก็จะได้สิทธิเดียวกันกับคนที่ฉีดวัคซีนคือสิทธิเดียวกันกับผู้ปกครอง อันนี้เรื่องหนึ่งซึ่งยังได้เหมือนเดิมแต่ว่าตอนที่ถ้าต้องลงทะเบียนแยกจริงๆก็ให้แนบเอกสารของพ่อแม่ที่ฉีดวัคซีนแล้วไปด้วย เพื่อให้เขารู้ว่าอ๋ออันนี้คือ เพราะว่าเด็กก็ยังไม่ได้ฉีดแต่ว่าเขาดันมีช่องให้แนบใบฉีดวัคซีนไงใช่ไหมก็แนบของพ่อหรือแม่ที่ฉีดวัคซีนแล้วไปแทน แล้วก็อีกเรื่องนึงคือตอนลงเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าก็จะมีการแยกช่องคนไทยกับต่างชาติใช่ไหมเพราะว่าของคนไทยจริงๆไม่รู้จะแยกไปทำไมเนาะต่างกันแค่ตรวจ QR code เท่านั้นเอง ก็สงสัยว่าอย่างนี้ลูกต้องแยกกับแม่หรือแม่พาลูกไปส่งไปตรงช่องต่างชาติก่อนแล้วรีบวิ่งมาช่องคนไทย ออฟว่า คือ เขาน่าจะตรวจพ่วงกันไปได้หมายถึงว่าเราก็เดินไปพร้อมกับลูกที่เป็นพาสปอร์ตต่างชาติแล้วก็บอกเขาแล้วก็ ก็ตรวจเอกสารไปพร้อมกันเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหา แล้วทีนี้เราก็คิดเห็นตอนนั้นว่า ซึ่ง มีคุณพี่ขาประจำมาคอมเมนต์พอดี ก็คือ ทำไมไม่ แบบว่าคือเป็นลูกของคนไทยอ่ะ มีสูติบัตรไทยด้วยแต่ว่าดัน ต้องเข้าในฐานะคนต่างชาติซึ่งเช่นเดียวกันกับคนที่มีพาสปอร์ตไทยอาจจะหมดอายุหรือหายก็คือไม่มีพาสปอร์ตไทยมีแต่พาสต่างชาติแต่ยังมีบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านไทยอยู่ทำไมไม่ให้สิทธิ์เดียวกันกับ ของพาสปอร์ตไทยเฉพาะในเรื่องของการเข้าไทยเนี่ยนะ เรื่องของวีซ่าหรืออะไรก็มันก็เป็นไปตามกฎสากลแต่เรื่องของแก้ไขแค่การเข้าไทยเนี่ยที่ไม่ต้องขอ Thailand Pass แล้วสำหรับพาสปอร์ตไทยเนี่ยทำไมจึงไม่ให้ แล้วก็เขาก็คอมเมนต์ไว้น่าสนใจมากควรปรับลดกฎเด็กลูกครึ่ง 0-17 เดินทางพร้อมผู้ปกครองไทยไม่ต้องทำ Thailand Pass และไม่ต้องซื้อประกันซึ่งทั่วโลกอ่ะเวลาเขาจะมีกฎและอะไรเรื่องนี้เขาก็ยกเว้นให้เด็กตลอดนะ โดยเฉพาะทารก0 ขวบไม่มีบริษัทไหนขายประกันให้โอ้โหเขารู้ละเอียดมาก นี่คำถามนะครับ สามีต่างชาติฉีดวัคซีนครบ2เข็มแต่ลูก3คนถือพาสต่างชาติทุกคนไม่ได้ฉีดวัคซีนลูกจะต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องไหมคะ เพราะระบบเก่าให้เข้าได้กับผู้ปกครองที่ฉีดแล้วแม่คนไทยตอนนี้อยู่ไทยเรียบร้อยแล้ว ก็หมายความว่าเดินทางกับพ่อซึ่งฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมออฟคิดว่าก็ถ้าต่างชาติคือสามีต่างชาติเนี่ยเขายังลงได้อยู่ก็สามารถลงพ่วงลูก3คนไปด้วยได้ใช่ไหมและเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เดียวกันกับพ่อก็คือการเดินทางเขาบอกว่า0 ถึง 17เดินทางพร้อมผู้ปกครองที่ฉีดวัคซีนแล้ว เด็กก็คือไม่ต้องฉีด แต่ตอนลง Thailand Pass เนี่ยเขาจะมีให้ คือต่อให้เราแอดข้อมูลของเด็กแต่เขาก็ยังให้แนบใบไอ้เรื่องของฉีดวัคซีนอยู่ดีก็แนบของพ่อไปเลย อันนี้คือตัวอย่างที่ดีเพราะว่า พอยกเลิกการ Thailand Pass คนไทยไม่ต้องขอปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเราดีใจได้แป๊บนึงเสร็จแล้วแล้วก็เรียกร้องให้คนอื่นด้วยนี่คือตัวอย่างที่ดีขอแสดงความดีใจกับคนไทยทั่วโลกนะครับที่ถือพาสปอร์ตไทยแต่ถ้าจะให้ดีสมควรจะยกเลิกเรื่องชนชาติด้วย ก็เป็นคนเหมือนกันถูกต้อง ก็คือเขาจะหาทางรอบคอบไม่เข้าเรื่องของเขาต่อไปนะครับเพราะว่าในข่าวเขาก็อ้างว่า คนไทยที่กลับเข้าประเทศเนี่ยมีแค่ 12-20% ฉะนั้นอีกเป็นคนกลุ่มน้อยอีก80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือคนกลุ่มใหญ่เราจะต้องแล้วตอนนี้มีคนเข้ามาไทยเยอะมากขึ้นแล้วด้วยเราต้องขอเก็บตัวเลขเก็บข้อมูลก่อนว่าไม่มีปัญหาใดๆจริงๆ นี่ไงรอบคอบไม่เข้าเรื่องไหม ปกติชาวต่างชาติอาศัยอยู่ในไทยมีภรรยาชาวไทยและใช้สวัสดิการข้าราชการของภรรยาอยู่แล้ว แค่กลับไปเยี่ยมญาติแล้วจะกลับไทย ลองดูใน Thailand Pass แล้วไม่แน่ใจว่าต้องกรอกเรื่องของ Insurance ยังไงบ้าง กรณีนี้ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่าชาวต่างชาติที่ไม่ต้องซื้อประกันก็คือคนที่มีสิทธิการรักษาพยาบาลที่นายจ้างให้ ก็คือ เขาระบุไว้แค่นี้จริงๆ ถ้าเกิดบอกว่ามันจะใช้ได้เนี่ยต้องระบุวงเงินคุ้มครองด้วยมีไหมไม่ ก็ 10,000 ไม่น้อยกว่า 10,000 US ดอลลาร์ก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทใช่ไหมมีไหมในสวัสดิการตรงนั้น ก็คือถ้าไม่ได้มีระบุก็ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าเขาระบุสเปคเลยว่าจะต้องมีตัวเลขตรงนี้ ก็ มีคน เห็นด้วยว่าทุกคนที่ ถ้าเราไม่ยกเลิกไทยพาสก็ไม่กลับเพราะว่าปัญหาใหญ่คือไทยพาสถ้าต้องการนักท่องเที่ยวต้องยกเลิกไทยพาสไม่งั้นเขาไม่ไปแน่ 100% ก็คือการเลิกครั้งนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการท่องเที่ยวคือโอเคคือตัวออฟเองก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วยวงเล็บซึ่งออฟก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะทำเป็นอยู่แล้วแต่ว่า ก็คือคนไทยที่กลับเข้าประเทศก็คือไม่ยุ่งยาก คือลดความยุ่งยากลงไปมากเหลือแค่โชว์อะไรนิดหน่อย แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการรับนักท่องเที่ยว ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังคงต้องขอ Thailand Pass อยู่ ถึงจะเคลมว่าได้ QR code ทันที แต่คุณเคยทำชื่อเสียมาก่อน ฉะนั้นกว่าเขาจะรับรู้กว่าเขาจะปรับอะไรกันก็คงอีก สักระยะหนึ่ง หรือเขาอาจจะยังไม่เชื่อถืออยู่ดีก็ได้ ถือพาสไทย ลูก2คนพาสตุรกี สามีก็ตุรกี กลับไทย ลูกคนโตฉีดวัคซีนครบ คนเล็กเพิ่ง6ขวบ ที่นี่เขาไม่ฉีดวัคซีนให้เด็กกัน ต้องไปหาที่ตรวจให้ลูกเล็กคนเดียว ต้องซื้อประกัน ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ใดๆ เดี๋ยวนะ ลูก6ขวบ ถ้าสามี ฉีดแล้ว หรือคือถ้าพ่อแม่ฉีดแล้วก็ลูก6ขวบก็ไม่ต้องฉีดนะครับ แล้วก็แน่นอนไม่ต้องตรวจก่อนบินด้วย ก็แต่ลูกยังเป็นพาสต่างชาติ ฉะนั้นก็ต้องขอ Thailand Pass แน่นอน แล้วก็ซื้อประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 US ดอลลาร์ แต่ตอนลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ยก็คือให้ ตรงช่องฉีดวัคซีนเนี่ยให้แนบของพ่อหรือแม่ไปเลย เขาจะได้รู้ หรือเอารูปของใบฉีดวัคซีนของพ่อกับแม่มาต่อกันก็ได้ แล้วก็แนบให้เขาดูไปเลยของทั้งสองคนไปเลย ก็คือแนบใบฉีดวัคซีนในช่องของลูกแทนนะครับ ถ้าฉีดวัคซีนแล้วต้องระบุไหมคะว่าต้องกี่เข็ม เขามีให้เลือกไปทีละเข็มอยู่แล้วนะครับ ตอนที่กรอกใบฉีดตรงใบฉีดวัคซีนอ่ะ อันนี้นี่เฉพาะพาสปอร์ตต่างชาตินะ <laughs> ตั้งแต่1มิถุนายนนะ คนไทยไม่ต้องขอแล้วนะ ก็เข็ม1ยี่ห้ออะไร เสร็จแล้วก็แนบรูป เข็ม2ยี่ห้ออะไร แล้วก็แนบรูปแล้วก็วันที่ฉีด เขามีให้เลือกทีละเข็มอยู่แล้ว เอาแค่2เข็มนะครับเขายังไม่ได้บังคับเรื่องเข็ม3จริงๆก็ควรจะให้ว่าถ้าต่างชาติคนไหนฉีดเข็ม3แล้วก็ไม่ต้องขอหรืออะไรเงี้ยใบฉีดวัคซีนมันดูได้อยู่แล้วนี่ คือจะแถยังไงก็แถได้ใช่ไหมตอนที่ยังจะบังคับอยู่แม้กระทั่งคนไทยกลับบ้านก็ยังจะบังคับ พอจะให้ก็บอกว่าจำนวนมันน้อยไม่เป็นปัญหาแล้วก็ เรามีแอปติดตามตัวอยู่แล้ว คือหมอชนะประทานโทษครับหมอพร้อมเขาบอกพูดอย่างนี้ นี่ไงยังมีคนไม่รู้อยู่จริงๆด้วย ถ้าถือพาสปอร์ต US อเมริกาแต่มีบัตรประชาชนไทยต้องขอ Thailand Pass ไหมคะ ต้องขอครับ เพราะว่าเขานับที่พาสปอร์ต ก็เลยบอกไงว่าทำไมนะ ไม่ได้มีพาสปอร์ตไทยแต่มีบัตรประชาชนไทยหรือสูติบัตรหรือทะเบียนบ้านไทยอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ยกเว้นคือเรื่องวีซ่าก็ไม่เกี่ยวก็ได้ เพราะมันเป็นกฎสากล เรื่องวีซ่าต้องขึ้นอยู่กับพาสปอร์ตแต่ว่าเรื่องของแค่การเข้าไทย ซึ่งเขาน่าจะต้องอยากได้นักท่องเที่ยวมากขึ้น แต่ดันยังมี กฎระเบียบที่มันไม่เข้าเรื่อง ถ้าไม่มีพาสปอร์ตไทย แต่คนไทยใช้พาสออสเตรเลีย ต้องจ่ายค่าประกันไหมคะ ต้องจ่ายครับ เพราะว่านับที่พาสปอร์ตนะ ยังไงก็ยุ่งยากสำหรับคนไทยที่มีครอบครัวต่างประเทศอยู่ดี ลูกชายอายุ 14 ฉีดวัคซีนแล้วแต่พาสไทยหมดอายุต้องใช้พาสต่างประเทศ ต้องลงทะเบียน Thailand Pass เหมือนต่างชาติเลยทั้งที่เป็นคนไทยสัญชาติไทย ก็คือเคยมีไงแต่ว่าแค่หมดอายุเท่านั้นเองใช่ไหมโอเค ถ้าจะยกเว้นใครที่ มีพาสปอร์ตไทยแต่หมดอายุก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันมันไม่เกี่ยวกับวีซ่านี่ ก็ถ้าเกิดใครที่ ยังไม่ได้รีบเดินทางนะครับ ลองถามสถานทูตดูว่าสามารถขอทำหนังสือเดินทางฉุกเฉินได้เพื่อเข้าไทยนี้ได้หรือไม่ ถ้าเกิดทันก็น่าจะใช้อันนั้นแทนได้นะ แต่ถ้าประเทศไหนใหญ่หน่อยก็เซ็งไปแหละ เพราะว่า บางประเทศมีสถานทูตไทยแค่แห่งเดียว อะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้อยู่เมืองหลวง <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ต้องลองดูถ้าเกิดว่า เผื่อว่าจะได้ ถ้าแม่เป็นคนไทยไม่ต้องลงทะเบียน แต่ลูกอายุต่ำกว่า 17 พาสต่างชาติจะเป็นยังไง ครับ ก็ต้องลงทะเบียนแยกต่างหาก หมายถึงว่าถ้ามาแค่แม่ กับลูกนะ แต่เกิดพ่อซึ่งเป็นต่างชาติมาด้วยก็คือลงพ่วงกับพ่อไปเลยก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ปกครอง ก็คือฉีดวัคซีนแล้ว ก็คือเด็กก็คือ ได้สถานะเดียวกันก็คือเหมือนคนฉีดวัคซีนก็คือไม่ต้องตรวจทั้งก่อนเข้าและหลังเข้า แต่ถ้าผู้ปกครองยังไม่ฉีด เด็กก็ยังไม่ฉีดก็เขาจะยกเว้นให้แค่ 0-5 ขวบเท่านั้นที่ไม่ต้องตรวจก่อนบิน อ๋อแล้วตอนนี้คือถ้าไม่ตรวจก่อนบินก็เขามีตรวจให้ที่สนามบินนะครับ แต่ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็จะมีความเสี่ยงอะไรไหม หมายถึงว่าตั้งแต่1มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ ยังต้องเป็นแบบเดิมอยู่ ก็คือถ้าเข้าไทยก่อน1มิถุนาก็ยังต้อง ตรวจ หมายถึงคนไม่ฉีดวัคซีนก็ยังต้องตรวจก่อนบินไม่เกิน72ชั่วโมง แล้วก็มาส่งผลใน Thailand Pass มีคนแชร์ว่าถ้าพาสปอร์ตไทยหมดอายุเนี่ย สายการบินไม่ออก boarding ขึ้นเครื่องไม่ออก boarding pass ให้นะ ไม่ไปติดที่สายการบินอีก แม้ไม่เรียก Thailand Pass ก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องอยู่ดี อ๋อ ก็ไปเคี่ยวที่สายการบินด้วย ฉะนั้นกฎที่ว่าพาสปอร์ตหมดอายุใช้ไม่ได้เนี่ย มันไปติดที่สายการบินด้วยนะครับ เราก็ไปปรักปรำเขาอย่างเดียวก็ไม่ถูก ก็ที่ไม่ให้ก็คงเพราะอย่างนี้ละมั้ง เพราะว่าสายการบินนี่แหละ ต่อให้เขาให้นะ แต่ว่าพาสปอร์ตหมดอายุไงสายการบินก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องอยู่ดี เขาก็เลยงั้นก็ต้องตามนั้นไปด้วยละมั้ง กรณีเราลงทะเบียน Thailand Pass แล้วไม่มีนามสกุล ระบบไม่ให้ผ่านควรใส่ยังไงดี ใส่ none ได้ไหม NONE อันนี้ไม่เข้าใจแฮะ ก็ต้องดูพาสปอร์ตของเราอะว่ามันใส่ไว้ยังไงใช่ไหมเราก็ใส่ตามพาสปอร์ตนั่นแหละ ก็อาจจะดูคอมเมนต์แล้วมีคนพูดถึงว่าถ้าแต่งงานแล้ว บางคนจะมีทั้งนามสกุลเดิมคือนามสกุลไทยและนามสกุลใหม่ คือนามสกุลต่างชาติในพาสปอร์ตด้วย ก็เหมือนเราก็จะเคยลงให้อยู่บางคนที่เป็นแบบนี้ก็ใส่เหมือนในพาสปอร์ตนะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เลยเขาก็ไม่ให้ผ่านใช่ไหมก็คือเรามีแนบรูปพาสปอร์ตอยู่แล้วนี่ คือเราจะใส่อะไรไปแล้วเขาก็ต้องมาดูตามรูปพาสปอร์ตที่เราแนบอยู่ดีว่ามันต้องเหมือนกัน แล้วก็คำถามที่2คือสามารถเลื่อนวันเดินทาง และวันที่ อะไรเนี่ยวันที่ลงใน ที่ซื้อในประกันกับ Thailand Pass ได้กี่วันเอาเป็นว่าเลื่อนวันเดินทางก็คือบวกลบ7วันนะครับก็คือเลื่อนไปไกลขึ้นได้7วันจากวันที่เราได้กรอกใน Thailand Pass เอาไว้หรือจะให้เร็วขึ้น7วันก็ได้ อย่างของเดิมลงไว้วันที่15แล้วก็เลื่อนไปถึง22ได้คือบวก7หรือลบ7ก็คือล่นลงไปถึง วันที่8ที่9ได้ไอ้เรื่องลบเลขนี้ไปลบเอาเองอีกทีนึงนะ <laughs> โดยที่เราไม่ต้องขอ Thailand Pass ใหม่ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันสามารถลงซ้ำหลายๆรอบได้หมายความว่าถ้าอะไรลงผิดแล้วก็ลงใหม่ ลงมี QR code หลายอันได้ มีคนบอกว่า ท่านที่พาสปอร์ตไทยหมดอายุเนี่ยทำไมไม่ไปต่อกันเนิ่นๆล่ะไม่รับผิดชอบตัวเองกันเลยหรือนี่เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะเช็คตลอดว่าหมดอายุเมื่อไหร่แม้ไม่มีแผนเดินทางก็ต้องไปทำแต่รู้สึกว่าการต่อพาสปอร์ตในต่างประเทศเนี่ย มันจะไม่ใช่ต่อกันง่ายๆเหมือนอยู่ในไทยนะรู้สึกว่าจะต้องจองคิวแล้วก็บางประเทศเนี่ยที่คนนัดกันเยอะๆก็ หลายเดือนอยู่เหมือนกันกว่าจะได้นัด แล้วก็ต้องรอจากใครจะรู้ว่าต้องส่งให้ทางกรุงเทพส่งมาฉะนั้นค่าทำพาสปอร์ตในต่างประเทศก็จะแพงเพราะต้องรวมค่าไปรษณีย์ไปด้วย ครับเอาเป็นว่าไม่ในนี้เขาเถียงกันนะแต่เอาเป็นว่าไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะครับเพราะว่าเข้าในฐานะต่างชาติเนี่ยคือถ้าเราไม่ได้จะอยู่นานเนี่ยก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรนะที่ออฟแล้วก็เรื่องของประกันก็ที่ออฟมีลงคลิปไปก็ไม่ได้แพงนะจริงๆแล้วก็คือ30วัน650บาทใช่ไหมครับ ที่ซื้อประกันก็ ไม่ได้เสียอะไรมากนะหมายถึงถ้าเราไม่ซีเรียสนะถ้าเราไม่ซีเรียสเพราะว่าการไปตอบไอ้เขาเรียกอะไรทำอย่างที่ออฟแนะนำว่าใครยังพอมีเวลาให้ทำหนังสือเดินทางฉุกเฉินมาใช้แทนพาสปอร์ตไทยชั่วคราวเนี่ยบางประเทศก็เอกสารยุ่งมากอย่างอเมริกาอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่คุ้มกับเงินว่าเรามาทำประกัน650บาทอาจจะเร็วกว่าก็ได้ ถ้าเราไม่ได้จะอยู่นานนะแต่ถ้าเกิดเรากะจะแบบว่าอยู่นานมากๆก็คงจะลำบากเพราะว่าจะไปติดเรื่องของวีซ่าที่ต้องขอมาก่อน ถ้าเราไม่มีพาสปอร์ตไทย ก็คือถ้าเข้าไทยแบบฟรีวีซ่านะครับซึ่งไม่ได้ได้ทุกประเทศแต่ว่าส่วนใหญ่ก็70กว่าประเทศก็จะได้ก็ จะอยู่ได้30วัน แล้วก็ต่ออายุที่ตม.ใกล้บ้านไปจ่ายเงิน 1,900 ต่อได้อีก30รวมแล้วไม่เกิน60จะเดินทางออกจากเยอรมันวันที่30ถึงเมืองไทยวันที่1อ้าวทำไมเดินทางนานจังล่ะคนนี้พฤษภามันมี31วันนะ <laughs> อยากถามว่าต้องใช้ Thailand Pass หรือเปล่าคะ ก็ถ้าถึงไทยวันที่1ก็ไม่ต้องถ้าพาสปอร์ตไทยก็ไม่ต้องขอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาก็เลิกแล้วแหละ เลิกให้ต่างชาติแล้วแหละ จริงๆทำเป็นลีลาไปงั้นแหละ เดี๋ยวสักอาทิตย์ที่3อ่ะ เดี๋ยวใกล้เวลาสักกลางๆเดือนเดี๋ยวก็มีข่าวออกมาอีก เตรียมประชุมแล้วก็เดี๋ยวก็เลิก ให้ต่างชาตินั่นแหละทำเป็นลีลา เพราะว่ามันวนลูปอย่างนี้มาตั้งแต่เดือน กุมภาแล้วอะ คือมกรานี่แหละ ยากหน่อย คนเขาเรียกร้องกันอย่างแข็งขันมาก แล้วพอตั้งแต่กุมภามาเนี่ยนะ ก็คือวนลูปอย่างนี้แหละ ก็คือค่อยๆปลดไปทีละนิดทีละนิด อะไรไปเรื่อยแต่เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่กุมภาแล้ว ฉะนั้นก็เดือนมิถุนาก็น่าจะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวสักกลางเดือนก็มีข่าวมาแล้วว่าจะประชุม อันสุดท้ายไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ท่องเที่ยวเข้าใจแต่เกี่ยวกับแรงงานไม่เข้าใจเลยครับ ไม่รู้หมายความว่ายังไง ก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามาเที่ยวหรือมาเป็นแรงงานหรืออะไรเกี่ยวกับพาสปอร์ตอย่างเดียวว่ามีพาสปอร์ตไทยหรือพาสปอร์ตต่างชาติ ถ้าพาสปอร์ตไทยไม่ต้องขอ Thailand Pass แล้วแต่ยังนับเรื่องใบฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนอยู่ ถ้าฉีดวัคซีนก็โชว์ใบฉีดวัคซีนจบไม่ต้องตรวจอะไร แต่ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องเลือกว่าจะตรวจก่อนมาหรือตรวจหลังเข้า แต่ถ้าเกิดเป็นพาสปอร์ตต่างชาติก็ยังต้องขอ Thailand Pass อยู่ แล้วเรื่องฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดก็เหมือนกับคนไทยที่บอกเมื่อกี้นี้ ฉะนั้นนับที่พาสปอร์ตนะครับ ไม่ได้นับที่ว่าเป็นเข้ามาไทยในสถานะไหน ครับก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าทุกคนฟังแล้วยังมีคำถามอยู่นะครับ ก็ลองโพสต์ที่คอมเมนต์ได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ